นิทานชาดก เรื่อง โคดำของแม่เฒ่า ในยุคพระเจ้าพรหมทัตปกครองกรุงพาราณสี ยังมีหญิงชราผู้หนึ่ง ยังชีพด้วยการแบ่งบ้านของตนให้นักเดินทางพักแรม คืนหนึ่งได้มีนักเดินทางมาขอเช่าที่พัก แต่ไม่ได้จ่ายค่าที่พักเป็นเงินตรา เขาได้มอบลูกโคตัวหนึ่งแก่หญิงชรา โคตัวนี้มีผิวสีนิลท่าทางฉลาด หญิงชราจึงรับไว้ด้วยความยินดี ทุกวันแม่เฒ่าจะนำข้าวและยอดหญ้ามาให้ลูกโคตัวนี้ และแกก็เรียกลูกโคตัวนี้ว่าเจ้าดำ เจ้าดำโตวันโตคืนจนกระทั่งเป็นโคหนุ่มที่งามสง่า มิ มีโคตัวใดเทียบได้ นอกจากเจ้าดำจะเป็นที่รักของแม่เฒ่าแล้ว เจ้าดำยังเป็นที่รักของชาวบ้านและเด็กๆในละแวกบ้านของแม่เฒ่าอีกด้วย เพราะเจ้าดำเป็นโคแสนรู้เข้าใจภาษาคน และยินดีเล่นกับเด็กๆแม้ว่าเด็กจะกลั่นแกล้งหรือเล่นกับมันรุนแรงก็ตาม นอกจากนิสัยที่กล่าวมาแล้ว เจ้าดำก็ยังเป็นโคกตัญญูอีกด้วย มันจะไปคลุกคลีกับชาวบ้านคอยรับจ้างแบกหามทุกชนิด เรียกว่านักเอาเบาสู้ จนเป็นที่กล่าวขานไปทั้งหมู่บ้านว่า หากใครมีงานใดที่โคของตนทำไม่ไหวแล้วแล้วก็ หากเรียกใช้โคดำตัวนี้แล้วจะไม่มีคำว่าผิดหวัง เงินทองที่ได้มาจากการทำงาน ก็มักจะนำมาให้แม่เฒ่าผู้ฟูมฟักเลี้ยงดูมาจนหมด วันหนึ่งได้มีพ่อค้าต่างเมืองเทียมเกวียน500 เล่มบรรทุกสินค้าข้ามท่าน้ำไปยังใจกลางเมืองแต่ด้วยความไม่คุ้นเคยกับทางเขาจึงบังคับเกวียนตกลงไปชายฝั่ง เมื่อเกวียนตกลงไปพ่อค้าและลูกน้องได้ช่วยกันหาหนทางดึงเกวียนขึ้นลองอยู่หลายวิธีก็ไม่สำเร็จและดูเหมือนว่าล้อของเกวียนจะยิ่งจมลึกลงไป พอดีกับใกล้ๆที่เกิดเหตุนั้นมีฝูงโคกำลังกินหญ้าอยู่และเจ้าโคดำก็อยู่ในฝูงนั้น ด้วยความคุ้นเคยและอยู่กับโคมานานนายวานิชจึงพอจะรู้ลักษณะโคอยู่บ้างจึงเข้าไปทาบถามเด็กที่ดูแลโคอยู่เพื่อว่าจ้างโคดำไปช่วยชุดลากเกวียนสินค้าขึ้นมาก่อนจะจมน้ำ แต่เด็กผู้ดูแลฝูงโคได้ปฏิเสธว่าเขาไม่ใช่เจ้าของโคดำ หากพ่อค้าจะว่าจ้างโคดำก็คุยกับโคดำเองเลย เพราะโคตัวนี้รู้ภาษาคน ไม่ทันที่จะพูดคุยราคาค่าจ้างด้วยความเป็นห่วงสินค้านายพ่อค้าจึงรีบสนตะพายโคดำและจูงออกไป แต่จะฉุดจะดึงจะพูดคำหวานอย่างไรเจ้าโคดำก็ไม่ยอมเขยื้อนกาย เด็กคนเดิมจึงมากระซิบว่าจะต้องตกลงค่าแรงกับพ่อโคก่อน นายพ่อค้าจึงเอ่ยปากให้สัญญากับโคดำผู้กตัญญูว่า หากสามารถ ฉุดให้เกวียนขึ้นมาได้จะให้ค่าจ้าง100เหรียญทอง เมื่อได้ยินว่าจะได้ค่าแรงสูงลิ่วขนาดนี้ เจ้าโคก็นึกถึงแม่เฒ่าทันที เพราะถ้าหากได้ค่าแรงคราวนี้แม่เฒ่าคงจะสบาย มีฐานะดีขึ้น จึงยอมเดินตามไป เมื่อเดินไปยังที่ที่เกวียนตกลงไป พ่อค้าก็ได้เอาโคดำเทียมเกวียน จากนั้นโคดำจึงเริ่ม ออกแรงดึงเกวียนทั้ง500เล่มให้ขึ้นจากชายฝั่งด้วยล้อเกวียน จมลึกมากเจ้าโคดำจึงต้องออกแรงอย่างเต็มที่ หรือเรียกว่าสุดแรงเกิดทีเดียว ดึงอยู่นานก็ยังไม่ขึ้น จนเหงื่อท่วมตัว เส้นเอ็นปูดโปน เกวียนก็ยังไม่ขึ้นมา แต่ด้วยความกตัญญูที่มีต่อแม่เฒ่า โคดำจึงรวบรวมกำลังดึงเกวียนอีกครั้ง ในที่สุดก็กู้เกวียนทั้งหมดขึ้นมาได้ จากนั้นพ่อค้าก็นำห่อผ้าที่บรรจุเหรียญทองมาผูกไว้ที่คอของโคดำเป็นจำนวนเหรียญทองนั้น หาได้ครบตามสัญญาคือ100เหรียญทองไม่ มันมีแค่50เหรียญเท่านั้น ฝ่ายโคดำแม้จะไม่เคยทำงานได้ค่าจ้างถึง100เหรียญทอง แต่ด้วยความชาญฉลาด จึงรู้ถึงจำนวนของเหรียญทองในห่อผ้า โคดำจึงยืนขวางเกวียนของพ่อค้าเอาไว้ และจ้องมองมายังพ่อค้าผู้ว่าจ้างด้วยแววตาดุดัน พ่อค้าเห็นเช่นนี้ก็คิดได้ว่าเจ้าโคดำคงจะรู้แน่ว่าเขาจ่ายค่าจ้างไม่ครบ และด้วยแววตาและท่าทางเอาจริงเอาจังของโคหนุ่ม หากปล่อยให้ยืนขวางอยู่อย่างนี้ แกคงไม่ได้เคลื่อนเกวียนไปค้าขายที่ใดแน่เผลออาจถูกชาวบ้านเล่นงานเป็นของแถมอีกด้วย แกจึงรีบนำห่อผ้าที่คล้องคอโคดำอยู่มาใส่เหรียญเพิ่มไปอีก50เหรียญทอง เมื่อมั่นใจว่าได้เงินครบตามข้อตกลงแล้ว โคดำได้พาร่างกายอันบอบช้ำเพราะออกแรงเกินกำลังเดินกลับบ้านพร้อมกับมีขบวนเด็กๆวิ่งตามไปด้วย ครั้นถึงหน้าบ้านของแม่เฒ่า โคดำก็ล้มฟุบลง เด็กๆได้รีบวิ่งไปตามแม่เฒ่ามา ทันทีที่นางเห็นสภาพของเจ้าโคดำแกก็ร่ำไห้ออกมาด้วยความสงสาร เด็กๆได้เล่าเรื่องที่โคดำไปรับจ้างดึงเกวียน500เล่มให้แม่เฒ่าฟัง แม่เฒ่าก็ยิ่งร้องไห้ใหญ่เพราะซึ้งในความกตัญญูของโคดำ แม่เฒ่าเศร้าอยู่ได้สักครู่จากนั้นก็ได้ปฐมพยาบาลโคดำคู่ทุกข์คู่ยากจนมีอาการดีขึ้น จากนั้นเป็นต้นมาแม่เฒ่าก็มีฐานะดีขึ้น และด้วยความรักความผูกพันที่มีต่อกัน เมื่อสิ้นชาตินี้แล้วทั้งสองยังคงเกื้อกูลอุดหนุนกันมาอีกหลายชาติ โคดำของแม่เฒ่านี้คือพระพุทธองค์นั่นเอง กตัญญูกตเวที เป็นพื้นฐานก่อให้เกิดความรับผิดชอบ